ตัดสินใจยากแล้ว
ตัดสินใจยาก บาดนี่บ่าวพร
ฮะ
ในเมื่อน้องบ่เลือกเฮาก็ต้องได้เมื่อใด
แมนแมนเฮาสิเมื่อได้บัดนี้เมื่อฟ้าได้นี่
เฮาได้เมื่อใด
แมน
เลือกนะแม่คอยจังสิตอบได้
เลือกดิเนาะ เลือกผู้ใดอ้าวเลือกออกอยากออกอยู่นั่นแหละแต่ว่าบ่กล้า
บ่กล้าออกเนาะ
บ่กล้าออกบ่กล้าออก
แล้วว่าเบาลาผู้ยางเวินอยู่หั่นเพิ่นว่า
พ่อมาเบิ่งดู เอาคุณบ่เอาบ่าวลาวิธีลาวคุณบ่
เอาเบาลาวิธีเล่าบ่
เจ้าสิเลือกไผล่ะเว้าอีหลีน้องลอยน้องลาเจ้าสิเลือกไผ เอาว่ามาว่ามาว่ามาเอาน้องลอยเลือกบ่ได้ให้น้องลาเลือกบัดนี้น้องลาเลือกดูน้องลา เลือกดูระหว่างอ้ายสองคนนี่สิเลือกเพื่อผู้ใด
เลือกแม่ว่าได้
เลือกแม่เอ้ย ว่า
เลือก
เลือกไผเลือกอ้ายบ่ นี่ เลือกคอยได้
เลือกว่าพ่อนเราเห็นเสือน้ำบ่พ่อนแล้วก็อยากเลือกแล้วเนาะบาลาเนาะ
โอ้ย
สวัสดีผู้สาว
โอ้
สวัสดี ซื้อจังได้ไหนฮะ
สื่อลอย
ผู้นี้ได้สะ
สื่อล่า
ล่า
เอื้อยกับน้อง
เอ้ยกับน้องบ่นี่
สาวผาแผด
เพื่อนนี่บ่
โอ้
โอ้จือบ่อัน เจ้าบ่ตำข่าวตะกี้ที่คอยมาฮะ จือบ่คอย
จือ
โอ
โอ้จือเพิ่นว่าเนาะ
้
เพิ่นจือบ่สัญญาอีกได้
นาคือกันเนาะพี่น้อง
โอ้แต่บ่พรบ่เคยมาถ่ายเพิ่นนะก็สิมาถ่ายครั้งแรกเพิ่นก็เลยบ่จื้อ้
โอ
ลูกแฝดบ่
ต่อไปเพิ่นสิจื้อติ
เอ้ยกับน้อง
เป็นแฝดกันเนาะ
เอื้อยกับน้องเนาะ
เจ้าจักปี
17
ฮอสำคัญกับคอยเลยอันนั้นได้สัจักปี
17
16
เอ้าเจ้าคือซ้ำกับข่อยซั่น16
16 พี่น้องสาวงาม บ่สัญญามาเห็นโอ้งามมาเลยไปใช้กินนี่ไปซื้อเสือบ่กินนี่
งามอีหลีนะ งามงาม
ลูกแฝดแล้วเนาะ
อันนี้ชื่ออันนี้ชื่อใหม่บ่
โอ้ โตเท่าไหร่เนี่ยฮะ
50
บ่
50
50ได้ทั้งส่งติสุดหนึ่ง50
สุดหนึ่ง50เป็นทั้งทรงอันนี้ก็ได้ทั้งทรงบ่เนี่ย
ได้ทั้งส่งคือกัน
โอ้บ่ได้ตั้มข่าวบ่น้องมานี่
บ่ได้ตำแล้ว
ตำแล้วแหละ
ตั้มแล้ว โอ้อายมาบ่ทันเนาะ
เอา
ใส่อัน
บ่ได้ไป
มีบ่ข่าวคอยสิตั้มนี่
เสียหญ้านะ
มีเชื่อ
บ่ยอกซื้อคอยตั้มบ่เป็น
เรามาตำนะจิตำซอย
ตั้มบ่เป็น
ป่า
โสดมาซองโอ้เป็นนามาดู
เอา
ไผงามกว่ากันเป็นนามาดู
โสด
ครับ
ป้าเหลือกคนใดใจกระเจ็บน้อง
งามน้อง
บ่ เลือกสองคนบ่ได้บ่ ในใจเนี่ยอยากได้หมดสองนี่ได้อยู่บ่นี่ โอ้ย มีแต่ผู้อ๋อ มีแต่ผู้งามมีแต่ผู้งามอันนี้
งามอีหลีเนาะ
น้องลาน้องลอย
แล้วจะว่าขี้ลายสำนีงามและสำนีใด
สองสาวสามน้อย
ข่อยมาตอนนั้นโอ้
อ๋อ
คือว่าอะไรมาตอนนั้นน้องปิดหนาเนาะ น้องใส่หมวกเนาะอายก็เลยบ่จือ
บัดนี้ เพิ่นเปิดหน้าให้เบิ่งเนาะ
แม่น
ก็งามงามแฮงยอมรับว่างาม
งามแฮง
โอ้สุดยอดสุดยอด
บ่ได้ไปหาเฮ็ดเวียกบ่
สาว
บ่ โอ้บ่เพิ่นว่า บ่ได้ลิ้นโทรศัพท์บ่
ลิ้น
บ่มีเบก
โอ้บ่มีแบก
อ้าวบ่
บ่มีแบก
โอ
ได้สากบ่บ่ได้
บ่มีบาท
้บ้านน้องบ่
สากวะ
บ่มีบอนสาก
มีไฟฟ้าเนาะ
อ๋ออ้าวจะมามีเพลงมีหยังหั่นน่ะ
โอ้พี่น้อง
คือบ้านน้องนี่คือว่าบ่มีไฟฟ้าเลยเนาะ
สาวงามแห่งบ้านป่า บ่มีไฟฟ้าบ้านนี้เนาะ
บ่มีไฟฟ้าคือว่าคันแบตหมดนี่ก็ทา
หมู่บ้าน
ให้มันแดดแห้งๆพุ่นแล้วเนาะจังสากได้เนาะถ้ามันครึ้มแบบนี้ก็
ใจ
สากบ่ได้
เฮ็ดหยังบ่ได้
สากบ่ได้
เออแม่น
อดเล่นเลยเนาะ
แม่น จักสิว่าจังไดเนาะ
อืม
เอาบ่เป็นอ้ายสิอันสาดให้
อืม แม่นเอาสิสากให้แป๊บเดียวมี power bank อยู่บ่าว เออสากเอาสากให้แป๊บนึงเดี๋ยวยังอันนั้นเดี๋ยวจะมาเอา
มีอยู่เนาะ ให้ยืมชาร์จนะ ล่ะ
นี่สิไปเฮือนน้องยุ่งอยู่
ให้เขายืมชาร์จนะ
มีแต่น้องและมีโทรศัพท์เขาบ่มีโทรศัพท์
เอ
โอ
เพแล้วบ่
้ น้องมีโทรศัพท์
ใส่น้ำกัน
เออ
ใส่น้ำกันเอ้ยกับน้อง
เจ้าบ่มีโทรศัพท์
และลิ้นน้ำกันบ่เวลาน่ะลิ้นน้ำกันบ่
เพแล้ว บ่
เออแล้วเจ้าเราบ่ลิ้นยังเลย
โอ
อืมมีแต่ผู้บ่าวมาล้มอยู่เฮือน
้
บ่มีผู้บ่าว
บ่มีผู้บ่าวอีก
เออ
ผู้บ่าวก็บ่มี
โอ้ บอก
อีพอบ่ชิงไผฮะ
ไปตา
แม่น
โอ้สิถามอีพอก่อนค่าดองแพงบ่อีพอนี่สิมามันไว้เสีย
เขาตำ
มัน
ตำหก
2,000 กีบก็ได้บ่
มันผู้ใด
2,000 กีบมันไว้ก่อน
อ่ะ
ได้บ่
2,000 บาทได้ปะ
เขินบัดนี่
เขิน
เขินแห้งบ่ ดึงลงดึงลง
เคินสำได้จักเปอร์เซ็นต์เคิน
สา วลา
50
สาวลอย
50 โสดจักเปอร์เซ็นต์ก็โสดหันว่าดู
ลอย
ลอยอีก
ร้อย ระวังบ่คอยช่องคนใน 50สิหายไผ
เออ 50สิให้ไผนี่
สิแบ่งไผ50
สิแบ่งให้ไผ
บอกดู
แบ่งบ่ได้เนี่ย
แบ่งบ่ได้
แบ่งบ่ได้
<laughs>
แบ่งบ่ได้แสดงว่าบ่ถูกใจเพิ่น
บ่ถึกใจเพิ่นเพิ่นว่าบ่ให้แบ่งไหน
เอ้าผู้นี้ได้ถามน้องอะไรน้องลาเออ
น้องล่าจักเปอร์เซ็นต์น้องล่า
น้องลาเด้โสดจักเปอร์เซ็นต์น้องลา
100%
100% อ่ะสมมุติว่าอ้ายสองคนนี่เจ้าสิเจ้าสิเอาให้ไผเอาให้50 50%
อยากได้ 50 นี่จะสิให้ไผ 50 50%
50% เจ้าสิให้ไผ โอ้ยเบิ่งน้องลา หน้าตาเจ้าก็บ่งามๆจะปิดไว้เฮ็ดหยังนะ
เออเฮือนเจ้าเนาะ
อ๋อ
โอ้ ทางอันนั้นพอเพิ่นเห็นคือกันว่าเฮือนเจ้า
เออ
หมู่คอยแลเอาลงเฮือนเจ้าฮะ
เออ เออ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าเฮือนเจ้าเนาะเพิ่นว่าเนาะ เฮือนไผไปเท่าอันนี้ว่าเฮือนเจ้าว่ะ
เฮือนเจ้า
มันบ่แม่นเฮือนคอยใช่เฮือนเจ้าก็เฮือนเจ้าอันนี้ว่า
เออเฮือนเจ้า บัดเฮือนข่อยอยู่ไสจ้ะ
จัดไป
อันนี้คือผู้สาว
ลูกกกบ่ว่าเจ้าหรือว่าลูกที่เท่าใด
ลูกกลาง
ลูกก้าง
ผู้นี้หล่าบ่ผู้หล่าบ่
โอ้
ลูกสาวหล่า
ลูกล้าน
โอ้
ลูกสาวลาพ่อก็หักแม่ก็หักเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ พ่อก็ฮักแม่ก็ห่วง
แม่ก็หักพ่อก็ห่วง
ค่าดองนี่คือสิแพง แพงบ่ค่าดอง
แพงบ่
แพงบ่ทำนี่
จากแล้วไปถามพ่อ
ไปถามพ่อคัน
ไปถามอีพ่อดู
พ่อเพิ่นบ่เอาเด้ซะ พ่อนะเอาเมื่อโลด เอาเมื่อโลดเจ้านะบ่าวพรเราบ่าวสัญญาเราปั้นกันผู้ละคนเจ้าสิเฮ็ดได้บัดนี้พ่ออีพ่อว่าเราบ่เอาเนาะเราบ่เอา
โอ้แมนแมนแมน
เจ้าเฮ็ดได้บัดนี้เจ้าสิบ่อยากได้ค่าดองได้บ่ หืม
มันจากแหละ
เอาเขาแต่งกันในบาทในแพงบ่สันเนาะ
แพงบ่เขาแต่งกันอยู่บ้านนี่
จาก
จักแหละ
จักแหละ
เอาสมมติว่าบ่พอดนี่มามันเจ้านี่เจ้าสิเอาเท่าไหร่
เท่าไหร่นี่สมมุติอ้ายมาหมั่นเจ้านี่เท่าใดเจ้าจะสิเอาค่าดองเท่าใด
เอาบ่แหละ
จากเลย
จะสิเอาค่าดองอ้ายน้ำอ้ายเท่าใดนี่นะ
50 ล้านเนาะ บ่ฮอด ฮอดบ่
อัน
จากเลย
500,000
เพิ่นว่าคิดก่อนเพิ่นว่าคิดก่อน
คิดก่อนบ่เอาคิดว่าสิเอา500,000ซะดอก
บ่คิดก่อนเพิ่นว่า
คิดก่อนเอาไว้ๆได้จะนะกลับได้นี่
50 ล้าน
โอ้ย 50 ล้านพี่น้องเนาะ
50 ล้าน สุดตายโลกบาทนี่
บัดนี้บ่าวสัญญาก็ตื่นเลย 50 ล้านเนาะ
โอ้ค่าดอง50 ล้าน สมมุติไอ้บ่มีเด้ขอจัง 500,000ได้บ่
อ้ายแต่งเลย
บ่ได้
50
50
โอ้50 จังไดเนาะ
50,000
50,000ก็ได้
50,000ก็ได้โอ้ยอีพ่อ
50,000 ก็ได้
ใช่แล้วพ่อ
ยอม
มาเอาเงินในถุงนี่พ่อ
หยอกหยอกโอ้เพิ่นว่าหยอกหยอกพี่น้องเนาะ
โอ้แสดงว่าค่าดองทางนี้บ่แพงเนาะเขาเพียงแต่มักหักกันแม่นบ่ ค่าดองนี่เป็นเพียงตัวเลขไว้ซื่อๆ แต่ว่าถ้ามักถ้าหักกันนี่ก็ ถ้าตกลงกันได้แม่นบ่เข้า ล้มกันได้เข้าใจกันแม่นบ่ก็ถือว่า เอาเลยแม่นบ่แต่งเลยขอเลย เอาสมมุติว่าเอาผัวไปเนี่ยนะเจ้าสิไปอยู่เฮือนผัวบ่หรือว่าให้ผัวมาอยู่เฮือนนำ
ไปอยู่เพื่อนผัว
ไปอยู่เฮือนผัวเด้ บ่าวสัญญา
ฮะ
คอยว่าเหมาะสมแล้วเฮานะเพิ่นว่าให้ไปอยู่เฮือนผัวแสดงว่าเฮานี่เอาเมื่อเลย
โอ้เมื่ออยู่พุ่น
แสดงว่าเฮานี่สองคน่
เมื ออยู่พุ่นแล้วบ่ได้มาอยู่พี่ใด
บ่ได้มาใกล้บ้านต่างอะไรจักเทื่อได้
บ่ได้มาไก่ใดเอาบ่ เอาบ่แหละ
เอาบ่เจ้าเอาบ่ บ่ได้มาเลยได้ เมื่ออยู่พุ่นแล้วก็อยู่พุ่นเลยได้บ่ให้มาใกล้บ้านอันนี้นะ3 ปีจะให้มาเทื่อนึง
คอยเห็นตำบิดคอยว่าป้าว่ะอยากเข้าไปหากะ โอ้ว่าน้องงามโพ
โอ้งาม
งามนี่บี้ว่าบ่ห้านเขาไปอ้ายว่าจังซั่น
งามแหละอันนี้ก็งามแท้งามหว่า
งาม งามแท้งามว่าทั้งเอื้อยและน้อง
อันนี้ก็งามผู้นี้ก็งาม เลือกไผใจก็เจ็บ
เฮ็ดตุปุติปิอยู่เนาะ
หักเอื้อยเสียดายน้อง
โอ้งามแฮง
เฮ็ดตะปุตะปิตะมุตะมิ
อันไปเรียนสัญญาณอยู่ใช่บ่าวลี
อยู่โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียน
โอ้
แถวนี้มีแต่โรงเรียนบ่น้องใด โอ้
แถวนี้ก็ได้แต่บ่หลาย
แถวนี้ก็ได้แต่บ่หลาย บ่หลายจักอันจักโตก็ว่า มันบ่แห้ง
บ่แห้ง
โอ้
โอ้
เพิ่นว่าแถวนี้ก็ได้บ่าวสัญญาแต่ว่ามันบ่แห้งเนาะ
มันบ่แห้ง
มันบ่แห้ง คันอยู่พุ่นอาจจะแห้งเนาะ
อาจจะแห้ง
ลิ้นเน็ตได้เนาะ โอ
สามารถโทร้หาอ้ายได้แม่นบ่คันไปพุ่นนะ
ได้
โอ้ ซั่นมันต้องได้ขอเฟซ เว้าหยอกน้องเพิ่นพี่น้อง
ขอเพิ่นสิให้อยู่บ่
ถ้าเพิ่นให้ก็เอาอีหลีอันก็เอาอีหลีแหละเนาะ สิให้อยู่บ่
ให้อยู่บ่เพจฮะ
อ่ะ ให้อยู่บ่นี่ สิให้อยู่บ่
เพจ
เฟซนั่นนะเฟซเจ้านั่นแหละเฟซอันสาวลอยนั่นแหละ
ไป
โอ้สิให้อยู่บ่น้อง สิให้อยู่บ่สมมุติว่าอ้ายสองคนนี่ขอเฟซซุมเจ้าสองคน
ตก ตก
ให้บ่
ให้อยู่บ่
เบิ่งคนนี้และคนนี้มีโทรศัพท์
ระวังคอยกับผู้นี้เจ้าสิให้ผู้ใด
ให้หมดนะ
ให้หมด
ให้หมด
อ่ะโอเค
บ่และบ่คอยจีบคนเดียวได้จีบซองบ่ได้ได้
คอยจีบคนเดียวนะ
ให้คนใดน้องน้องลอยกับน้องฉันเกาะ
น้องลา
น้องล่า สิให้คนใด ฮะ
ให้หมด
ให้คนใด
ให้หมดสอง
ให้หมด ให้หมดสอง
ให้หมดซองโอ้ยบ่ค่อยสิบ่หยาดกันบ่กับบ่พรเนาะบ่พร
อ๋อแมนหากยานะมีสองคน เอาเอื้อยกับน้อง
โอ้เอ้ยกับน้อง
เอื้อยกับน้องแล้ว อันให้เพิ่นเลือกเอาระหว่างเฮาสองคนเพิ่นสิเอาผู้ใด
เจ้าได้สาจะสิเลือกไผขอยกับบ่พร
จะเลือกก่อนเนาะ
เลือกก่อน
ให้พวกเจ้าแหละเลือก
ห่าน
ฮะนะ
ให้คอยเลือก เอาแสดงเขาจะได้แข่งกันขึ้นกบมะพร้าวเลย
บ่ค่อย บ่เจ้าให้แล้วเลือกจังบ่ค่อยฮู้
ให้ผู้สาวเลยเลือกเนาะผู้สาวเลือกเขาก็
ให้ผู้สาวได้เลือก
เจ้าก็ได้
เจ้าก็ได้ไผเจ้า
ไผ
บ่พรบ่
ว่ามาเบิ่งดูซี่มาเบิ่งดูนี่ระหว่างเสื้อดำกับ
เออสิ
เสื้อสีเทานี่นะ
เสื้อสีเทา
เอาหมด
นะ
มันเป็นไปบ่ได้แล้วเนาะสิเอามาสองคนเนาะเฮ็ดได้ได
เอาเมิดเพิ่นว่าเนาะ ก็อยากได้คนเดียวแหละเนาะ
อยากได้ผู้หนึ่งผู้เดียวแล้ววะ
ในใจอยากได้ซองเป็นไปบ่ได้ได้เนาะ
ในใจพออยากได้มาสองคนกับบ่ได้เลือกที
อังเลียว
เลือกตีนางเลือกเอาระหว่างสองคนเฮา
เอาเลือกไว้
เลือกแม่มาท่านเล
เอ้ยเฮ็ดคือเสื้อผ้านี่เว้าก็ได้
ย เลือกแม่มาสั่น
เจ้าได้สันเจ้าสิเลือกไผขอยกับเรานี่
สองคนนี่เลือกไผนี่
เลือกไผ
เลือกคนนั้นล่ะว่ามา
เอาแล้วนะเอ๊ะ
อุ้ยคืนอีก
เคินอย่าว่านะสิเลือกผู้บ่อาบน้ำนี่โอ้ยตายแล้วเนาะ
โอ้ ย ผู้อยู่ข้างๆเขาไม่ได้อาบน้ำเว้นเลย สิเลือกคนใดเนาะบัดนี้เนาะโอ้มา
เอานะแม่ เอามานะแม่
เบสสิเบิดเลยเดี๋ยวบอกว่าไหม
ตั้งหยอกน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยงามไม่ลิตุปุติปิ
หยอกแล้วแห้งคืนแห้งหน้าหักเนาะ
แห้งคืน หน้าหักหน้าหักหน้าหยอกคือเพิ่นวายลี่ได้ ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย
หน้าหักหน้าหยอก
บ่ได้อาบน้ำบ่น้อง
หน้ายิกหน้าตี
อาบแล้วอาบแล้วใช้
น้ำซี
น้ำเซ่ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย
เอายังบ่ได้เห็นตอนเจ้าอาบเลยเขาบ่เชื่อดอกว่าเจ้าอาบเขาบ่เชื่อ
จักก็บ่ได้อาบน้ำก็บ่จัก
แม่นแม่น
อาบแล้ว
บ่ค่อยบ่เห็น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 ตอนอาบ
ถ้าบ่ได้อาบน้ำเนี่ยโอ้ยอายเลย
อายแล้วนี่หาตัวอายซ้ำว่าอาบน้ำแล้ว
อายได้อาบเลยมั้ง
อุ้ยอายได้อาบแล้วบ่
เออ
อายท่านได้อาบซ่องมือคุณอย่าว่ารังไรอย่าว่ารังไร
เออโอ้ใครแน่แต่เขาอาบมือนี่
บ่พรอาบแล้วบ่สัญญาบ่ได้อาบ
โอ้ยอายุทุบเบอร์ข้างๆนี่ให้ขัก3 เดือนแล้ว
เอาเว้าลี่น้อง มาเจ้าสองคนเจ้าสิเลือกไผเอา
เอาเลือกไผเนี่ยนะให้จุ๊บเจ้าเลือกผู้นี้ก็เลือกเลือกอะไรก็แล้วเอาเจ้าเป็นเอื้อยเจ้าต้องเลือกก่อน
เจ้าเป็นเอื้อยเจ้าเลือกก่อน
เอาเลือกเดี๋ยว
แล้วบ่ค่อยสิเลือกว่าเจ้าเอง
เออเลือกเลือกเลือก
แล้วเลือกคนบ่อาบน้ำ
เอ้ยงามเนาะผู้สาวบ้านนี่เนาะไอ้เนาะ
เลือก
อันแพงบ่กระดองทางไหนแพง
แพง
โอ้ยเท่าไรไอ้เท่าไรอย่าว่าให้ค่อยตื่นเด้อโอ้ยเป็นหัวล่ะ
มันหัวเองแพง
เท่าไรขะดองหันไอ้
5 ล้าน
ได้50 ล้าน
อุ้ยสมาแพงแพ้พี่น้องเนาะ
โอ้
บ่สัญญาเสดิร์ดเลย50 ล้านนี่เมื่อเฮือนบ่ฮะ
50 ล้านเอามือ
ป้าคันเมื่อเฮือนนะบ่มาไก่แม่เลยเนาะ
แม่แล้วตัดขาดเลยนะตัดเอาเลย
แม่น
ตัดเอาเลยจากเป็นคนบ้านนี่นะบ่ให้มีสื่อเลยนะลบพิมพ์เลย
น้องให้ก่อนลืมอีกแล้วน้องลอย
น้องลอยน้องลา
น้องลอยน้องล่า
เจ้าได้ลืมตลอด
ถ้าเจ้าบ่เลือกแล้วคอยสิไปได้
โอ้
ถ้าเลือกแล้วคอยสิอยู่เลือกไผเลือก
เลือกแม่เลือกแม่เลือกแม่นี่เลือกเลือกเลือกไอ้ไว้เลือกแม่เลือกแม่โอ้ย
เคินเพิ่นว่าพี่น้องเคินเนาะ
เลือกทีเลือก
เจ้าสิเลือกบ่ผู้ยางเวิร์นอยู่ฮะ ถ้าเจะเลือกก็นั่นแหละโว้ยบ่ได้แล้วจะเมื่อฮอดบ้านคอยสลบเป็ดได้หาได้
ไปเจ้าสิเลือกใครมานี่น้องลอยให้น้องลอยเลือกก่อนระหว่างสองคนเฮานี่น้องลอยสิเลือกใครเขาจะคู่คำตอบเนาะ
จะคู่คำตอบ
เขาจะคู่คำตอบแล้วเขาก็สิจบ
แล้วคอยสิแชทมามื้อแรง
ถ้าผู้ใดอันเลือกผู้ใดกับผู้นั้นสิเซ็ตหาผู้นั้น
แม่นแหละ
เขามีโทรศัพท์ด้วย
บ่มีก็คอยแชทหาน้องเจ้าก็ได้เอาบ่คอยแชทหาน้องเจ้า
แม่นแม่น
ไผ
อืม นี่ รู้สึกว่าตัดสินใจยากแล้วนี่ตัดสินใจยากแล้ว
แม่น ตัดสินใจยาก บาดนี่บ่าวพร
ฮะ
ในเมื่อน้องบ่เลือกเฮาก็ต้องได้เมื่อใด
แมนแมนเฮาสิเมื่อได้บัดนี้เมื่อฟ้าได้นี่
เฮาได้เมื่อใด
แมน
เลือกนะแม่คอยจังสิตอบได้
เลือกติเนาะ เลือกผู้ใดอ้าวเลือกออกอยากออกอยู่นั่นแหละแต่ว่าบ่กล้า <laughs>
บ่กล้าออกเนาะ
บ่กล้าออกบ่กล้าออก
แล้วว่าเบาลาผู้ยางเวินอยู่หั่นเพิ่นว่า
ว่ามามึงดู เอาคุณบ่เอาบ่าวลาวิธีลาวคุณบ่
เอาเบาลาวิธีเล่าบ่
เจ้าสิเลือกไผล่ะเว้าอีหลีน้องลอยน้องลาเจ้าสิเลือกไผ เอาว่ามาว่ามาว่ามาเอาน้องลอยเลือกบ่ได้ให้น้องลาเลือกบัดนี้น้องลาเลือกดูน้องลา เลือกดูระหว่างอ้ายสองคนนี่สิเลือกเพื่อผู้ใด
เลือกแม่ว่าได้
เลือกแม่เอ้ย ว่า
เลือก
เลือกไผเลือกอ้ายบ่ นี่ เลือกคอยได้
เลือกว่าพรเราเห็นเสือน้ำบ่พรแล้วก็อยากเลือกแล้วเนาะบ่ลาเนาะ
โอ้ย
น้องลา
เราเลือกคอย
เจ้าสิเลือกลาหรือเลือกคอย
เอ้ย เราคือโอ้นึกว่าชัดเจนนะนี่เอามา
ชัดเจน ชัดเจนนะแม่จากบาท
ชัดเจนซะเลือกคอยเลือกเราเจ้า
เลือก
เลือกคอยอุ้ย
บ่าวพรเนาะเจ้าเฮ้ยนะ
เป็นผู้แซมในมือนี้
แซมในมือนี้เลย
เจ้าคือบ่แซม
เป็นนั่งจังคอยตกแซมคอยไปอาบน้ำสองมือเด้
สามทิศ
ถามน้องพอดีดูเลือกไผ
เอาไม่ เอาไม่
น้องลอย
เลือกไผมา
บ่น้องลอยหันเพิ่นเลือกไผอีกสิเลือกนำกันบ่
เลือก น้องร้อยเลือกไผ เลือกไผเจ้าหาน้องลอยเลือกไผ
เจ้าสิเลือกไผเจ้า
เลือกเจ้า
น้องล้าบ่แม่นน้อง
เลือกคอย เลือกเจ้าเลือกผู้ดีบ่
บ่
ไผ
เลือก
โอ้ยเจ้าเอ้ย
น้องลาน้องลาน้องลา
เท่ากันเลยเด้คะแนนเอา
เท่ากันแล้วอ้าว
คะแนนเอามา
1-1
โอ้เท่ากันเลยพี่น้องเนาะ1-1เนาะ
นี่ 1-1เสมอกันแล้ววันนี้
เสมอกันเลยเอาพี่น้องคลิปนี้เฮากับบริมีหยังไรน้องประพร
ป้า แม่นหยอกๆน้องพี่น้อง
สิได้จบคลิปกับน้องๆเพิ่นบ๊ายบายนะ
บาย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 จบคลิปเด้อบายบาย
บ๊ายบาย